ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วงเวลาค่ำๆเย็นๆหน่อยนะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็ จะมาปิดการขายนะครับ ตัวเดิน โคมัสสุหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหนึ่ง สิบสอง เอช แอล นะครับ ตัวนี้ที่เราลงขายอยู่ในช่อง YouTube นะครับ พอดีตัวนี้เราขายทั้งคันก็ได้ยกแยกได้หมดนะครับ พอดีลูกค้ามาจากทางไกลนะครับมาเห็นตัวเดินทางร้านของเราก็เลยจัดเต็มที่ให้เลยนะครับ อ่าลูกค้าเอาเฉพาะตัวเดินนะครับ สำหรับแมคโครคันนี้นะครับ อ่าส่วนที่เหลือก็จะมีพวกกระบอกเกี่ยวกับเครื่องนะครับ อ่าปุ้งกีนะครับ แล้วก็พวกโซ่ใบนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถาม อ่าหรือว่าโทรมาสอบถามได้เรื่อยๆนะครับ ว่า อยากได้อะไรตัวไหนชิ้นไหนบ้างนะครับ อ่าเหลือโซ่ใบ roller เครื่องนะครับ พวกเอวนะครับ กระบอกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
เครื่องยังนี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ครับอ่าทีมงานช่างของเรานะครับ ของร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ อ่า ก็จะเสียงเบาหน่อยครับ พอดีฝนก็เริ่ม อ่าเพิ่ง อ่า รถเยอะครับรถเยอะครับ ช่วงเย็นรถเยอะครับฝนก็จะมีปล่อยๆตกลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ
ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอะไรโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ กับทางร้านวิเชียรของเรา จิ้มอะไรตัวไหนยังเหลือนะคะ ที่รายงานไปแล้วเหลือ roller เหลือโซ่ใบเหลือเครื่อง เหลือกระบอกกระบอกนะคะ บุ้งกี ลูกค้าอยากได้ทักเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ